โอ้ยพี่น้องโพดโพเห็ดแหม่ หลายหลายพี่น้องขอสิพาจะมาเก็บเห็ดอีกแล้วพี่น้องจ้า ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ เยอะมากเลยค่ะพี่น้อง ตัดขาออกเลย มันจะดอกใหญ่ๆอ่อนซ่อนพี่น้องพี่เห็นบ่พี่น้อง ใส่ถุง หลายหลายพี่น้องมาเด้อจ้าเก็บเห็ด ใส่ถุงแล้วจ้ะ ปะเดินต่อ โอ้ยโอ้ยตาพ่อใหญ่ยืนทางล่างพี่ปาดพี่น้องสะอ่อน พี่น้องจ๋าเจ้าเห็นน้ำข่อยบ่พี่น้องนี่นี่นี่ หลายคักหลายเน่พี่น้อง ตัดเอาแบบนี้ใส่ถุง อิหยังกัดขาเนาะ โอ้ยสะอ่อนหลายแห้งจ้ะ ทั้งพุ่นกับแมนนะจ้ะพี่น้อง เยอะมากเลยจ้ะ ดอกตุมุติมิ กำลังงามเลยจ้ะพี่น้อง วันนี้เอาถุงมาสองถุงวัดเพิ่งพี่น้องจ้ะ โอ้ยดอกหลุด มีแต่ดอกสวยๆจ้ะ เบิ่งเตี้ยพี่น้อง ดอกตุมุติมิ เก็บเก็บเก็บเลยจ้า เยอะมาก มีแต่ดอกใหญ่ๆอวบๆจ้า แตกไหม บีมันเหยอะมันเหยาว ดินมันซุ่มซื่นมันก็เลยไอ้งามเนาะเจ้าว่าบ่เฮ็ดนี่ พี่น้องจ๋า ตัดอย่างเดียว มื้อนี้ได้ถุงนั่นเต็มเลย อันนี้ถุงไม้ว้ายกำลังออกงามงาม ตุมุติมิ ว้าวเยอะมากพี่น้อง ข้านแต่ล่างอย่างเดียวนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเห็ดเนี้ย ยืนงงในดงเห็ดจ้ะเยอะมากๆ ไปต่อจ้ะพี่น้อง ปุ่นพ่อใหญ่ยืนถ่ายอยู่ข้างล่างเล่นโทรศัพท์ หาเห็ดบ่เป็นดอกบ้า ว้าวสวยมากค่ะ พี่น้องขากำลังแตกตุปุติปิ นี่ ใส่ถุง โอ้ยงามคัก ว้าว เยอะทุกที่เลยจ้ะ โอ้ย เออสิเก็บหมดบ่ละมื้อนี้ โอ้ย พอก่อนพี่น้องหลายหลายพี่น้องย่างแห้งย่างแห้งพอ บาดพี่น้องจ้า เห็ดเหลืองเต็มป่าเลยบาดพี่น้องพี่น้องข้างในปะอุ้ยหลายแห้ง บุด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 เห็ดเหลือง พุ่นทางในพี่น้องเจ้าเห็นบ่ข้างในพุ่นแม่ทางในทางในข้างในพุ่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 น พุ่นทางในมันอยู่ข้างในพุ่นพี่น้อง ปัดโธ่โปดโพมาโลมักโมมักแตงพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเดี๋ยว เทสเทส โอ้ยเนาะคุณแม่ สีสวยพันดอกดอกไม้พี่น้อง งามมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ ดอกใหญ่ๆสะโอนบาดพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งข้างเทิงผลเต็มอยู่พี่น้องเต็มป่า ฝนก็สิตกเด้นี่เออ พี่นี่ คุณแม่บาดอันแม่งอันสเนเกอร์ไหม หอยทากไงก็มี พี่พี่น้อง มาออกบานเต็มป่าเลยพี่น้องจ้าเบิ่งที่เลยพี่น้องขาวปูอุ้ยเห็ดพึ่งก็มีหรือนี่มันเท่าแล้วเนี่ย บาดเหลืองเต็มป่าพุ่นหอยทากไง เห็ดผึ่งก็มีออกพุ่นน่ะ หอยทากไงมากิน โพดโพมาโลมักแตงพี่น้องเอ้ยมาเก็บเอาเด้อพุ่นน่ะ เมนเมดตั้งพี่พี่น้องเทิงขึ้นไปตั้งพุ่นพี่น้อง เต็มหมดเลยเป็นเดินเลยพี่น้องจ้ะ มีแต่เห็ดเหลืองจ้ะ ขายเหลืองเต็ม เยอะมากเต็มป่าเลย